สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมวยมาอัดคลิปนะคะ แนะนำวิธีการใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ลดผมร่วงเร่งผมงอกใหม่นะคะ สเปรย์ตัวนี้นั่นเองนะ ก็คือมีหลายคนนะคะที่สั่งสเปรย์ตัวนี้ไปแล้วทักเข้ามาสอบถามวิธีการใช้นะคะ วันนี้นึกขึ้นได้ก็เลยมาอัดคลิปวิธีการใช้สเปรย์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สเปรย์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก็ตอนเย็นนะคะ ฉีดพ่นแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะทุกคน ฉีดลงไปที่หนังศีรษะที่เราแบบ เอ่อกังวลใจเรื่องผมร่วงผมบางได้เลยนะ สมมุติว่าตรงนี้นะคะ เราอยากจะให้ผมขึ้นใหม่นะคะ ลดผมร่วงนะ ทุกคนก็สามารถฉีดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายนิ้วของเรานะคะ คลึงคลึงแบบนี้นะคะ ให้ทั่วทั่วหนังศีรษะนะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสเปรย์ตัวนี้นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เริ่มจากการลดผมร่วงนะคะ จากเดิมที่ผมร่วงแบบเป็นกระจุกเยอะๆอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็จะไปช่วยลดผมร่วงแล้วก็เร่งผมงอกใหม่ได้ดี และถ้าใครที่แบบว่า เออ อยากจะใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำให้สั่งแชมพู เป็นเซตของเขานะคะ ไปใช้คู่กัน เพราะว่าตัวแชมพูเนี่ย เขาจะไปปรับสภาพหนังศีรษะเรานะคะ ทำให้แบบว่าการที่แบบว่าเรารักษาเรื่องผมร่วงผมบางอะไรแบบนี้ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ลองสังเกตดูคนที่มีปัญหา เรื่องผมร่วงผมบางนะคะ ก็จะ รู้สึกว่าหนังศีรษะจะมันเป็นพิเศษ ตัวแชมพูอ่ะเขาก็จะเข้าไปนะคะ ปรับสภาพหนังศีรษะนะคะ ให้มีความสมดุลนะคะ ทุกคน ลดความมันปรับสภาพหนังหนังศีรษะให้มีความสมดุล เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ใช้กระบวนการรักษาลดผมร่วงเร่งผมงอกเนี่ย มันก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สังเกตดูว่าคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางเนี่ย จะต้องสระผมบ่อยมาก เพราะว่ารู้สึกว่าหนังศีรษะมันแป๊บเดียวผมมันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำนะ ลองสั่งเซตนี้ไปใช้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพง ไม่แพงแถมยังตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า สาม หก สอง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เบอร์นี้มาได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้สเปรย์สั้นๆนะคะ ส่วนแชมพูก็สามารถสระผมได้ ตาม ตามกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ก็คือทำความสะอาดเส้นผมนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ